มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ 23 ข้อที่ 27 ถึงข้อที่ 32 ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า วิบัติจงเกิดแก่ท่าน ธรรมจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านเป็นเหมือนหลุมศพทาสีขาว ภายนอกดูงดงามแต่ภายในเต็มไปด้วยกระดูกคนตายและสิ่งสกปรกทุกอย่าง ท่านก็เป็นเช่นเดียวกัน ภายนอกปรากฏแก่มนุษย์ว่าเป็นคนชอบธรรม แต่ภายในเต็มไปด้วยความน่าซื่อใจคดและความอธรรม วิบัติจงเกิดแก่ท่าน ธรรมจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านสร้างหลุมศพให้บรรดาประกาศก ประดับอนุสาวรีย์ของผู้ชอบธรรม ท่านกล่าวว่า ถ้าเราอยู่ในสมัยบรรพบุรุษ เราคงไม่ร่วมมือในการหลั่งเลือดบรรดาประกาศกเหล่านี้ ดังนี้ ท่านก็เป็นพยานปลักปลำตนเองว่า เป็นลูกหลานของผู้ที่ได้ฆ่าบรรดาประกาศก ฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงทำงานที่บรรพบุรุษของท่านได้เริ่มไว้ให้สำเร็จไปเถิดคุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ พระเยซูเจ้าวันนี้พระองค์เน้นย้ำเป็นพิเศษกับความน่าซื่อใจคด โดยได้ตรัสกับธรรมจารย์และฟาริสีว่าเป็นผู้น่าซื่อใจคด วันนี้พระเยซูเจ้าประณามพวกเขาเหล่านี้ ประณามที่พวกเขาทำตัวเป็นคนบริสุทธิ์ ชอบธรรมภายนอก แต่ภายใน ยังคงเต็มไปด้วยความฉ้อฉลความละโมบ อิจฉาริษยา เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ไม่ว่าจะเป็นประกาศกไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์เป็นครูเป็นอาจารย์ หรือใครก็ตาม ในบทพระวรสาร คาดหมายว่า หมายถึง ผู้นำพระศาสนจักรยุคแรก ที่ถูกกดขี่ข่มเหง เฆี่ยนตีและเข่นฆ่า ดังที่พระเยซูเจ้าทรงทำนายไว้ คนในสมัยก่อน กล่าวว่าเขาจะไม่ทำเหมือนบรรพบุรุษที่ได้ฆ่าบรรดาประกาศก ซึ่ง พระเจ้าทรงส่งมา แต่ทว่า พวกเขากำลังจะฆ่าองค์พระผู้ไถ่ และบรรดาประกาศกบรรดาอัครสาวก ผู้สัตย์ซื่อของพระองค์ โดยเหตุนี้เขาจึงมีความผิดเพราะโลหิตอันชอบธรรม ทั้งหมดที่หลั่งไหล ตลอด หลายศตวรรษ วันนี้พระเยซูเจ้า ตรัสตอกย้ำให้ คนในปัจจุบันระลึกเสมอ ท่าน ก็เป็นพยานปลักปลำตัวเองว่า วิบัติจงเกิดแก่ท่าน ธรรมจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านสร้างหลุมศพให้บรรดาประกาศก ประดับอนุสาวรีย์ของบรรดาผู้ชอบธรรม ท่านกล่าวว่า ถ้าอยู่ในสมัยบรรพบุรุษเราคงจะไม่ร่วมมือในการหลั่งเลือดบรรดาประกาศกเหล่านี้ ดังนี้ ท่านก็เป็นพยานปลักปลำตนเอง เป็นลูกหลานของผู้ที่ได้ฆ่าบรรดาประกาศก ฉะนั้น ท่านทั้งหลาย จงทำงานที่บรรพบุรุษของท่านได้เริ่มไว้ให้สำเร็จไปเถิด ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ